นี่น่าจะเป็นคลิปหนึ่งที่มีคำว่าถ้าหรืออาจจะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งในข้อมูลที่เกมเฉลยให้เราดูมาเนี่ย มันยังไม่ได้ confirm อะไรมากมายเนาะทั้งเรื่องของ Abby แล้วก็โรเวอร์อีกต่างหากแต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป๊ะละเอามาจากหลายๆที่นะครับบวกกับการที่ผมจะมา confirm เรื่องของไทม์ไลน์เนาะเหตุการณ์ต่างๆหรือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับบางสิ่งในโลกของ Solaris เนี่ยที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็เก็บข้อมูลกันพร้อมกันในคลิปนี้นี่แหละเนาะมีศูนย์กลางเป็น Abby แค่นั้นเอง ถ้า <laughs> งั้นก็ไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า Mr. Fantasy ในข้อมูลที่เรารู้กันมาเนี่ยตัวของ Abby นะครับหรือ abraxas เนี่ยเป็นตัวตนที่มีทั้งพลังของ Sentinel เนาะแล้วก็ Threnodian อยู่ในตัวเองนะครับเรารู้ความจริงก็ตอน quest 1.0 เนาะที่เขาออกมาจากมือของโรเวอร์ somehow นะครับซึ่งถ้าจะให้พูดกันตามตรงเนี่ยผมว่าเราน่าจะต้องย้อนกันไปไกลนิดหนึ่งนะครับคือในช่วงเวลาเดียวกันที่เรารู้อายุของ Abby จริงๆเนี่ยคือ 10,000 ปีเนาะจากการ confirm ของ Shorekeeper นะครับเป็นตัวตนที่ไม่เสถียรมีทั้งความถี่ของ Threnodian และ Sentinel อยู่ในตัวเองนะครับอีกทั้งอายุก็เท่ากับโรเวอร์หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกอยู่ด้วยกันกับโรเวอร์มานานแล้วตั้งแต่แบบแบ็กชอร์กับเททิสยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับซึ่งเวลา 10,000 ปีเนี่ยมันจะไปคล้องจองกับเรื่องราวเหตุการณ์หนึ่งเนาะที่เกิดขึ้นในอีเวนท์ที่ผมชอบที่สุดในเกมนะครับก็คือ Dreaming Deep นะ10,000 ปีเนี่ยคือช่วงเวลาเดียวกันที่ Hay Civilization นะครับก็คือไออารยธรรมที่ถูกกล่าวถึงเมื่อคลิปที่แล้วเนาะกำลังต่อกรกับบางสิ่งที่ถูกเรียกว่า It นะครับก็คือ Threnodian นั่นแหละในเรื่องราวที่เราเข้าใจได้เนาะ แล้วมันยังเป็นเหตุการณ์ Lament ครั้งแรกด้วยนะครับที่เกิดขึ้นใน Solaris ที่ Hay Civilization เนี่ยต้องรับมือกับ Threnodian เนาะตรงนี้เนี่ย confirm ให้เราได้ประมาณ 2-3 อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ First Lament กำเนิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ Hay Civilization กำลังมีตัวตนอยู่นะครับ 2ในยุคของ Hay Civilization เนี่ยยังไม่มีวิธีการเรียก Threnodian เนาะเขาเลยใช้แทนตัวนั้นว่า it นะครับซึ่งแปลว่ามันตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละและ3นะครับก็คือเป็นช่วงเวลาเดียวกันด้วยเนาะที่ตัวของ Hay Civilization ที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยตรวจพบ The Unknown นะครับจากนอกอวกาศเนาะ Solistance นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สังเกตได้อย่างชัดเจนนะว่าทำไมเลขมันถึงช่างเหมาะเจาะกันเสียเหลือเกินนะครับ 10,000 ปีก็คืออายุขัยที่ตัวของโรเวอร์และ Abby เนี่ยอยู่ด้วยกันมาเป็นอย่างต่ำเนาะแล้วก็ 10,000 ปีเดียวกันนะครับที่เหตุการณ์เดียวกันที่ Threnodian โจมตี Hay Civilization เนาะมันก็น่าจะพอ assume ได้นะครับว่าตัวของ Threnodian ในเวลานั้นเนี่ยก็คือ abraxas นั่นแหละนะ <laughs> ในความคิดของผมนะมันคืออย่างนั้นแหละเพราะถ้าเราลองจินตนาการดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ Threnodian มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตตั้งแต่แรกนะเข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะ origin ของ Threnodian นะครับในเกมมีข้อมูลเขียนบอกอยู่นะครับเกี่ยวกับคำอธิบายของ Threnodian เนาะคือมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีรูปร่างมาตั้งแต่แรกนะครับตัวมันเองเนี่ยจะเกิดรูปร่างจากความกลัวหรือความไม่แน่นอนของจิตใจของผู้คนในอารยธรรมนั้นนะครับตัวอย่างก็ง่ายๆเลยจากข้อมูลที่เราได้ใน 2.7 เนาะในเรื่องราวของเลเวทานนะครับที่ตอนแรกมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยแล้วค่อยๆก่อกำเนิดมาเป็นปลาตัวเล็กๆน้ำลึกเนาะค่อยๆฟูมฟักพลังของมัน จากใต้ทะเลนะครับจนเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็ได้กลายมาเป็นรวมร่างเนาะเป็นปลาตัวขนาดใหญ่สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกอันน่ากลัวนะครับมันคือหลักการแบบเดียวกันกับสิ่งที่เทรูเรียนทุกตัวเป็นนั่นแหละก่อกำเนิดจากความกลัวของชาวอารยธรรมต่างๆเนาะคำถามตามมานะครับว่าเฮ้ยทำไมถึงมั่นใจว่า abraxas เนี่ยเป็นตัวเทรูเรียนในเวลานั้นพอดีล่ะแล้วทำไมมันถึงถูกผนึกลงในตัวของโรเวอร์ได้นะครับก่อนจะพูดเรื่องนี้เนี่ยผมต้องให้คุณทำความเข้าใจกับเรื่องของ Resonate Power แล้วก็ที่มาของ Sentinel ก่อนแล้วกันนะครับคือจริงๆเนี่ย Sentinel เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงเยอะใน community มากว่ามันเป็นอะไรกันแน่เนาะบางคนก็บอกว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างโดย Haze Civilization ถูกไหมแต่ถ้าเราลองมานั่งคิดกันดูเนี่ยคือถ้าเกิดมันมีอารยธรรมหนึ่งที่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตที่สามารถควบคุมกาลเวลาได้และสิ่งมีชีวิตที่สามารถแบ่งแยกมิติได้เนี่ยผมว่ามึงไม่น่าจะต้องกลัวไอ้ลาเมนที่มาบุกหรอกเราควรจะกลัวสิ่งที่เราสร้างมากกว่านะครับนั่นแหละผมแค่มองว่าสิ่งที่ควรจะเป็นเจ้านายของเหล่า Sentinel เนี่ยมันควรจะต้องเป็นอะไรที่มากกว่าอารยชนเนาะที่ได้รับความรู้มาจากเทพธิดาอีกทีหนึ่งนะครับนั่นแหละก็จะเป็นจุดที่ผมคิดว่าตัวของสิ่งที่เป็น resonate กับ Sentinel เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเทพธิดาปริศนามากกว่านะครับไม่ใช่ตัวของ Haze Civilization เนาะที่เป็นคนที่สร้าง Sentinel ขึ้นมามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทีนี้มาในเรื่องของ resonate ใช่ไหมการที่เรานั้นสั่นพ้องกับบางสิ่งนะครับมีทฤษฎีมากมายเนาะที่เกี่ยวข้องกับ resonator นะครับว่าพวกเขาเนี่ย resonate กับสิ่งที่คล้ายคลึงกับพลังของตัวเองซึ่งผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ <laughs> คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เพราะว่ายกตัวอย่างแล้วกันอูโน่นะครับมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะที่เกี่ยวกับอูโน่มาในคลิปที่แล้วที่ผมไม่ได้ตอบไปคือจริงๆผมจะมาพูดในคลิปนี้นี่แหละเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่เชื่อว่า resonate power มันสั่นคล้องกับพลังที่เป็นต้นกำเนิดของตัวเธอเองเนี่ยเพราะว่าถ้าคุณมองว่าเธอ resonate กับพระจันทร์ใช่ไหมพระจันทร์มันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นนะมันไม่ใช่สิ่งที่มีมาแต่กำเนิดนะครับมันคือดาวเทียมที่เรืองแสงนั่นแหละที่ถูกส่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อให้ส่องสว่างในตอนกลางคืนนะครับบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าไงมันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วเราอาจจะ resonate กับมันได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดผมบอกคุณว่าพระจันทร์ที่ถูกส่งขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยแท้จริงแล้วมันถูกทำลายไปตั้งนานแล้วล่ะมันจะยัง resonate กับอูโน่ได้อยู่ไหมนะครับในตัวของคำอธิบายไอเทมเนาะ Lunite นะครับก็คือไอเพชรที่คุณเติมกันไปนั่นแหละจะมีเขียนบอกอย่างชัดเจนเลยว่าตัวของพระจันทร์เนี่ยถูกทำลายโดย Waveborne Phenomena ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในอดีตเนาะที่หลงเหลืออยู่ก็เป็นเพียงแค่ปาฏิหาริย์ในอดีตนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาไว้เนาะเป็นซากนั่นแหละเอาง่ายๆดังนั้นไอ้พวกทฤษฎีหรือความเชื่อที่ว่า Resonator มัน resonate กับสิ่งที่คล้ายๆกับพลังของเขาเนี่ยมันจึงไม่มีมูลที่ชัดเจนมากขนาดนั้นเนาะ อาจารย์ผมถามคำถามกับคุณแล้วกันคาร์ลต้าอย่างเงี้ย resonate กับอะไรแก้วอ่ะหรือว่ากระจกอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับเวลิน่าอย่างเงี้ย resonate กับอะไรพืชพันธุ์ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเธอเสกแอปเปิลได้ไหมหรือว่าเธอสร้างสับปะรดได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่มีคำอธิบายชัดเจนเลยกันผมไม่ได้บอกว่าทฤษฎีมันผิดนะ แต่ว่าณปัจจุบันมันไม่มีเขียนบอกไว้อะเนาะหลังจากที่รู้เรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็จะพาคุณกลับไปในเรื่องของเหตุการณ์การผนึกเนาะ abraxas ในอดีตนะครับทำไมผมถึงคิดว่านั่นคือ the first seal อ่ะคือการผนึกครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เนาะคือคนในยุคนั้นนะครับ Haze Civilization นะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาสู้อยู่มันคืออะไรใช่ไหมถึงขนาดต้องเรียกมันว่าอิฐด้วยซ้ำแทนที่จะเป็น Threnodian นะครับเขาไม่รู้ว่ามันตายได้ไหม หรือไม่รู้ว่าจะหยุดไอ้สิ่งมีชีวิตนี้ยังไงนะครับสิ่งเดียวที่จะทำได้ตาม mindset ของคนทั่วไปเนี่ยก็คือว่าถ้าเราชนะไม่ได้เราหยุดมันไม่ได้ ก็แค่จับมันขังไว้สักที่หนึ่งใช่ไหมล่ะ นั่นก็เป็นการมาของ The First Seal เนาะการผนึกครั้งแรกที่จับเอาตัวของ Threnodian นะครับที่ชื่อว่า abraxas ไปยัดในตัวของ Rover เนาะถามว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนี้นะครับ นั่นก็จะเป็นการเข้ามาถึงเนาะของต้นกำเนิดของเททิสนะครับแล้วก็ตัวของ Shorekeeper ด้วยนะ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเททิสมันถึงมีจุดประสงค์ในการผนึกหรือคาดเดา Lament นะครับหรือการผนึก Threnodian ใช่ไหมผมมองว่าตัวของ Haze Civilization เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องมีอะไรสักอย่างมา มอบความรู้ให้กับเขาก่อนถึงจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งได้นะครับก็เหมือนช่วงแรกอะเนาะที่เขาได้รับความรู้จากเทพธิดาปริศนาเนาะซึ่งตรงนี้แหละผมมองว่ามันจะไปลิงก์กับเหตุการณ์ครั้งแรกเนาะผนึกครั้งแรก The First Seal นะครับถ้า Haze Civilization เนี่ยเขารู้แล้วว่าตัวตนปริศนาเนาะที่เป็นอันตรายต่ออารยธรรมเนี่ยมันถูกผนึกได้ เราก็แค่สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถบ่งบอกภัยที่กำลังจะมา และผนึกสิ่งที่มานั้นได้ด้วยอะขึ้นมา มันก็เลยเป็นการกำเนิดของ Tethys System นะครับแล้วก็ตัวของ Shorekeeper เนาะในการช่วยกัน operate นะครับเพื่อปกป้องมนุษยชาติแล้วก็โซริสใช่ไหมล่ะ มันก็จะมีคำถามมาต่อทันทีใช่ไหมล่ะว่า เอ้า แล้วคือ Tethys System กับ Shorekeeper เกิดมาแล้วอย่างเงี้ย ไอตัว Threnodian อย่าง abraxas นะครับที่ถูกผนึกเข้ามาในโรเวอร์มันจะเปลี่ยนบุคลิกไปเลยเหรอ อะไรอย่างนี้มันจะไม่เป็นเหมือนกับ Threnodian แบบเดิมหรือไงอะ มันก็จะเป็นการมาของสิ่งที่ผมเรียกว่า artificial Threnodian นะครับหรือในภาษาไทยก็คือ Threnodian ประดิษฐ์หรือ Threnodian เทียมก็แล้วแต่คุณจะเรียกเนาะเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า Threnodian อย่างพวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวตนที่ไม่มีบุคลิกหรือความต้องการเป็นของตัวเองนะครับพวกเขาถูกสร้างขึ้นมาจากตัวของ The Unknown เนาะในอวกาศที่ไกลแล้วผ่าน Lament ขึ้นมาเป็นตัวตนหนึ่งขึ้นมา ดังนั้นผมคิดว่า Abby เนี่ยมันน่าจะผ่านมือเทพธิดาปริศนากับ Haze Civilization มาประมาณหนึ่งครับเพราะถ้าจุดประสงค์ดั้งเดิมของ Threnodian คือการทำลายอารยธรรมใช่ไหมสิ่งที่ต้องทำก็คือทำลายความคิดนั้นออกไปให้หมดนะครับและเติมพลังงานของ Sentinel เข้าไปเนาะเพื่อไม่ให้ด้านของ Threnodian เนี่ยเข้ามาควบคุมบุคลิกได้นะครับนั่นก็จะอธิบายด้วยเนาะว่าทำไมตัวของ Abby นะครับถึงมี frequency เนาะของทั้ง Sentinel แล้วก็ Threnodian นะครับบวกกับมีหลักฐานยืนยันในช่วงต้น cutscene แรกของเกมใช่ไหมที่ตัวของเทพธิดาเขาจะเสกเอาแสงอะไรขึ้นมาสักอย่างบนมือนะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปในกลางอกของโรเวอร์เนาะลากไว้ที่แขนกำเนิดเป็น Tarsus Mark ที่มีตัวของ abraxas นะครับอยู่ข้างในเนาะเอาจริงๆมันก็มี hint เล็กๆเกี่ยวกับพวก cutscene ตอน 2.7 ใช่ไหมที่อัลโต้เขาพูดเอาไว้นะครับว่า หาก Tacet Discord เนี่ยสามารถถูกดัดแปลงให้กลายเป็นเครื่องมือในการใช้รับมือกับราเมนได้เนี่ย Threnodian เองก็น่าจะทำได้เหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็มีเขียนอยู่มันอาจจะเป็น foreshadowing อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับจากเรื่องราวที่พูดมาทั้งหมดในคลิปเนี่ยผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะเข้าสู่หัวข้อสุดท้ายเนาะซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ reference ทั้งหมดนะครับที่มาจากชื่อของ abraxas เนาะแล้วก็เรื่องราวของ wuthering waves นะครับที่มันเชื่อมโยงกับตัวตนของ abraxas ในประวัติศาสตร์ของเราเนาะจริงๆชื่อของ abraxas เนี่ยเป็นชื่อที่ถูกกล่าวถึงในแทบจะทุกตำนานนะครับทั้งเรื่องของกรีกเนาะหรือว่าจะเป็นทางฝั่งของนอสติกนะครับที่กล่าวว่าท่านคือเทพเจ้าสูงสุดเนาะแห่งสวรรค์365 ชั้นฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นแบบSupreme Deity เลยก็มีหรือว่า the great archon นะครับมันมักจะถูกกล่าวถึงในรูปแบบของเทพเจ้าสูงสุดหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่ในหลายๆตำนานเนี่ยก็จะบอกว่าท่านเป็นเหมือนกับเทพเจ้านะครับที่เป็นหนึ่งเดียวเป็นเทพเจ้าในทั้งหมดทั้งมวลนะครับไม่มีการแบ่งแยกสีขาวดำไม่มีหยินหยางไม่มีมืดและสว่างนะครับท่านคือทุกสิ่งเลยท่านคือแบบรวมกันแล้วเป็นตัวตนเดียวที่เรียกว่า abraxas นะครับซึ่งถ้าพูดกันตามตรงสิ่งที่เขา reference มาใน wuwa เนี่ยก็อย่างเช่นอะไรเจ้าแห่งสวรรค์ชั้นฟ้า365อันเนี่ยก็ไม่น่าจะถูกใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดตัดสินจากการที่เขาเป็น Threnodian องค์แรกเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้าง make sense นะในการที่จะสรรเสริญว่าเขาเป็นหนังเทพเจ้าสูงสุดนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันชัดเจนมากก็คือเรื่องของขาวดำหยินหยางอะไรพวกนี้การแบ่งครึ่งระหว่างความดีและความชั่วเนาะก็สังเกตเห็นได้เลยจากตัวเขาเองนะครับที่มีการแบ่งระหว่าง Sentinel แล้วก็ตัวของ Threnodian เนาะรวมถึงการที่เขาเป็นตัวตนของการทำลายล้างและการสรรสร้างใหม่อะไรเงี้ยครับเราได้ assume ไปแล้วเนาะว่าเขาคือคนที่ทำลายอารยธรรม High Civilization นะครับดังนั้นในอนาคตก็ต้องรอดูต่อไปนะเรามีหน้าที่ในการรับชมเรื่องราวของพวกเขา 10,000 ปีนะครับว่า abraxas นะครับจะทำตามรอยเดิมไหมจะทำลายอารยธรรมที่โรเวอร์แล้วก็เขาเนี่ยร่วมมือกันสร้างขึ้นมานะครับหรือว่าเขาจะจับมือไปด้วยกันเนาะร่วมกันสร้างอารยธรรมใหม่โดยไม่ใช่แค่การเติมเต็มตัวตนของเขาในฐานะของเทพผู้เป็นดั่งสมดุลแต่ก็เป็นการเติมเต็มจุดประสงค์แหละเนาะที่โรเวอร์ reset อยู่ทุกวันนี้นะครับเพื่อทำให้อารยธรรมมันคงอยู่และทำลายราเมนทิ้งไปเนาะก็ต้องรอดูเรื่องราวของพวกเขาแหละว่าจะจบลงยังไงนะครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปของ Abby Abraxas นะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำยากประมาณหนึ่งเพราะว่าข้อมูลมันหายากมากนะครับ มันมีแค่ใน Diving Deep อีกเดียวเนาะที่เราจะพอหาได้บ้างนิดหน่อยแล้วกัน หลังจากจบคลิปนี้ไปเนี่ยผมจะให้ทางเลือกกับพวกคุณแล้วกันเนาะเพราะว่ามันใกล้วันที่ 22 แล้วนะครับผมจำเป็นจะต้องปลีกตัวไปทำคลิปของ Chaos Zero Nightmare เนาะ ภายในไม่กี่วันนี้แหละที่จะถึงนะ ผมเลยจะให้คุณเลือกนะครับระหว่าง 4 คลิป อยากดูคลิปอะไรลองโหวตกันมาใต้คอมเมนต์เนาะมาที่คลิปแรกเนี่ยครับก็คือ f a x i d u s เนาะแล้วก็เรื่องราวของนางเอกของช่องนะครับคลิปที่2เนี่ยก็คือคาเทเชียเป็นการอ้างอิงทางวรรณกรรมประวัติศาสตร์ต่างๆของคาเทเชีย แล้วก็ มีแนมๆใน patch 2.7 นิดหน่อยนะครับอันที่ 3 เกี่ยวกับกาเบน่าเลยกันก็คือ lore อยู่นะแบบปกตินั่นแหละเนาะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับกาเบน่านะครับแล้วก็ reference จากพวกวรรณกรรมทั่วไปนั่นแหละตามสไตล์ lore อยู่นะเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือเกี่ยวกับเมืองใหม่เนาะลาไฮรอยนะครับบวกกับสิ่งที่ผมสามารถเจอได้ใน art ของจิสะเนาะว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับข้อมูลเบื้องลึกเกี่ยวกับพวกเมืองใหม่ที่ผมสามารถเจอได้ใน reference เนาะ ก็ไปเลือกเอาแล้วกันผมให้เวลาคุณ1วันหลังจากคลิปนี้ลงไปนะครับเพราะว่า <laughs> ผมต้องรีบทำไงให้คุณเลือกกันแล้วกันอันไหนเยอะสุดผมเลือกอันนั้นแหละนะครับก็วันนี้ไปแล้วใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของคุณนะครับเจอกันนะ